วันนี้เรียนเรื่องวงจรเรโซแนนซ์นะครับ วงจรเรโซแนนซ์ ก็คือวงจรที่ต้องประกอบไปด้วย โหลด 3 ตัวก็คือ R L แล้วก็ C นะครับ เป็นวงจรแบบนี้ นะ หรือจะเป็นวงจรขนานก็ได้ มันก็ต้องประกอบไปด้วย แบบนี้นะครับ จะเป็นอนุกรมหรือขนานก็ได้ แต่ต้องเป็นวงจรที่ประกอบด้วยโหลด 3 ตัวนะครับ การหาค่าสภาวะ ที่ทำให้วงจรอยู่ในสภาวะเรโซแนนซ์นะครับ เอาเป็นวงจรนี้ก่อนเนาะ เอาเป็นวงจรอนุกรมก่อน ถ้าวงจรนี้อยู่ในสภาวะเรโซแนนซ์นะครับ ก็คือวงจรนี้ XL มันต้องเท่ากับ XC นะครับ ถ้าวงจรนี้อยู่ในสภาวะเรโซแนนซ์นะครับ วงจรนี้ XL จะต้องเท่ากับ XC เมื่อ XL เท่ากับ XC นะครับ power factor ของมันจะเท่ากับ 1 ก็คือสูงสุดเลย นะครับ ถามว่าทำไมต้องทำให้วงจรมันอยู่ในสภาวะนี้ทำไมต้อง power factor เท่ากับ 1 นะครับ มันจะทำให้ประสิทธิภาพของวงจรสูงสุดนะครับ ก็คือ ลดกระแสนะครับ ถ้าเป็นวงจรนี้ล่ะ ก็คือวงจรนี้ก็ BL จะเท่ากับ BC ถ้าวงจรอยู่ในสภาวะ resonance ซึ่งทั้งสองวงจรเนี่ย ถ้าวงจรมันอยู่ในสภาวะ resonance มันเปรียบเสมือนว่าวงจรนั้นมี R เพียงตัวเดียว นะครับ วงจรนั้นเปรียบเสมือนว่ามี R เพียงตัวเดียว ทีนี้ทำยังไงบ้างที่จะทำให้วงจรอยู่ในสภาวะ resonance นะครับ การทำให้วงจรอยู่ในสภาวะ resonance หรือทำให้วงจร เนี่ยวงจรเนี้ย XL เท่ากับ XC หรือวงจรนี้ BL เท่ากับ BC มันทำได้ 3 อย่าง 1 ก็คือ ปรับความถี่ครับ ปรับความถี่ บ้านเราเราปรับความถี่ไม่ได้อยู่แล้ว คือในที่บ้านเราเราใช้ เครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่นะครับ เราจะปรับความถี่เราปรับไม่ได้ นอกจาก คุณใช้ตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ คุณจะปรับความถี่ได้ 2 เมื่อเราปรับความถี่ไม่ได้ เราก็ปรับค่า L นะครับ L ปรับค่าได้มีครับ L ปรับค่าได้มี แต่ปัจจุบันมันก็ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะครับ อุปกรณ์ที่เป็น L ปรับค่าได้ไม่ค่อยเจอ ปรับค่า C ปรับค่าความจุนะครับก็คือต้องใช้ capacitor แบบปรับค่าได้ ไอตัวนี้ capacitor แบบปรับค่าได้ มันจะไปเจอในกับวิทยุ AM รุ่นเก่าๆนะครับ แต่ต้องเรียนเพื่อให้รู้ว่าการทำให้วงจรอยู่ในสภาวะ resonance นะครับเราทำได้3วิธี 1 ปรับความถี่ 2 ปรับค่า L 3 ปรับค่า C ทีนี้เราก็ต้องมาคำนวณนะครับ สูตรในการใช้1นะครับสูตรในการใช้ ปรับความถี่ FL คือความถี่ที่อยู่ในสภาวะ resonance นะครับ L เท่ากับ1หารด้วย2 พายคูณกับ square root L คูณ C นะครับ นี่คือสูตรนะครับหน่วยตัวนี้เป็นเฮิร์ตซ์ นี่คือสูตรที่ต้องใช้ square root ตรงนี้อย่าลืมนะครับข้างในเนี่ยต้องใส่วงเล็บด้วย นะครับต้องใส่วงเล็บถ้าไม่อย่างนั้น ค่ามันออกมาไม่ตรงหรอกนะครับเพราะ square root ในที่เลขเรา มันสั้นนะครับเราต้องใส่วงเล็บเปิดวงเล็บปิดไว้ด้วย2ถ้าเราจะปรับที่ ตัวเหนี่ยวนำปรับที่ L นะครับ ก็ใช้สูตร2 pi f ยกกำลังสองหรือใช้2 pi f หรือโอเมก้าก็ได้นะครับ หา L ต้องคูณด้วย C หน่วยตัวนี้เป็น เฮนรี่นะครับ หรืออาจจะเป็นมิลลิก็ได้นะครับแต่เขียนหลักๆไว้ก็คือเฮนรี่นะครับหน่วยของ L เป็นเฮนรี่อยู่แล้ว มิลลิมันคือตัวแทนของเลขยกกำลัง หาความจุนะครับ C CR ก็คือ C ที่ โทษทีตรงนี้ C F R F R นะครับ ผมเขียนผิด F R resonance นะครับไปเขียนเป็น L เฉยเลย CR สูตรก็จะคล้ายตัวบน ก็คือสูตรในการหาค่า C เพื่อทำให้วงจรอยู่ในสภาวะ resonance ก็คือ2 pi f ทั้งหมดยกกำลังสองเหมือนกัน หา C ต้องคูณด้วย L หน่วยเป็น ฟารัด นะครับ อันนี้ไม่ยากเท่าไหร่ไม่ยากเท่าไหร่นะครับแต่คุณต้องกดเครื่องคิดเลขให้ถูกแล้วกัน สมมุติให้มาแบบนี้ นะครับให้มาแบบนี้ ปกติเราให้ความถี่มาด้วยอันนี้ไม่ให้ความถี่มา อยากทราบว่าวงจรนี้ ความถี่ตัวเนี้ยความถี่ที่เท่าไหร่ ที่จะทำให้ XL มันเท่ากับ XC ฟังให้ดีนะครับ วงจรนี้ ความถี่ที่เท่าไหร่ที่ทำให้ XL มันเท่ากับ XC นะครับเพราะนั้นเราต้องคำนวณหาความถี่ที่ทำให้ XL เท่ากับ XC นะครับก็ แทนค่าสูตรเข้าไป FR เท่ากับ1ส่วน2 พาย square root L L คือ20คูณ10กำลังลบ3คูณ C 100คูณ10กำลังลบ6แล้วก็วงเล็บนี้ กดเครื่องเลขให้ถูกแล้วกัน กดเครื่องคิดเลขนะครับกด ตัวด้านล่างก่อน กดตัวด้านล่างให้มันเท่ากับเรียบร้อยก่อนแล้วก็กด x กำลังลบ1นะครับเดี๋ยวผมกด ก่อน ผมกดออกมาแล้วได้ 112.539 เฮิรตซ์ นี่คือความถี่ที่ทำให้วงจรนี้อยู่ในสภาวะเรโซแนนซ์ จริงไหมก็พิสูจน์ครับการพิสูจน์ก็คือคุณต้องหา XL กับ XC ก็หาเลยครับ XL เท่ากับ2 พาย FL นะครับ2 พายคูณ 112.539 คูณ L 20คูณ10กำลังลบ3นะครับจะได้ XL เท่าไหร่ ผมได้ XL เท่ากับ 14.142 นะครับ โอห์ม เท่านี้ ต่อไปก็หา XC ครับ XC เท่ากับ1ส่วน2 พาย FC ซึ่งหาออกมาแล้วค่ามันจะต้องเท่ากัน1ส่วน2พายคูณ 112.539 คูณ 100 คูณ 10 กำลังลบ 6 ตัวนี้นะครับ กดเครื่องคิดเลขออกมากดให้ถูกแล้วกันนะครับกดให้ถูกแล้วกัน2คูณ พายคูณ 112.539 คูณ 100 คูณ 10 กำลังลบ 6 ได้ 14.142 มันจะต่างกับตัวท้ายตัวนี้ 120 ตัวนี้ 1420 ตัวนี้ 1422 นะครับ โอห์ม เพราะฉะนั้น XL ได้เท่านี้ถูกไหมครับ XC ได้เท่านี้ เพราะฉะนั้นแสดงว่าความถี่นี้เป็นความถี่ที่ทำให้วงจรอยู่ในสภาวะ resonance เมื่อวงจรอยู่ในสภาวะ resonance วงจรนั้นเปรียบเสมือนมี R ตัวเดียว เพราะฉะนั้นวงจรนี้ถ้าเกิดคุณจะหา IT วงจรนี้ถ้าคุณจะหา IT เขียนนี่เลยครับ IT เท่ากับ E ส่วน R ได้เลย ทำไมใช้ E เท่ากับ E ส่วน R ส่วน Z ได้ เพราะว่า Z มันจะเท่ากับ R ในวงจรแบบนี้นะครับ Z มันจะเท่ากับ R ทำไม Z เท่ากับ R เพราะ XL มันเท่ากับ XC มันจะหักล้างกันไปเป็น0ครับ เพราะฉะนั้น IT ก็ได้เท่ากับ100มุม20หารด้วย10มุม0นี่เลยครับได้10มุม20นี่คือ IT นะครับนี่คือ IT เท่านี้ เพราะนั้นถ้าวงจรอยู่ในสภาวะ resonance วงจรนั้นเปรียบเสมือนมี R ตัวเดียว แล้วต่อไปเราต้องทำอะไรครับต้องหา VR VL VC VR ไม่ต้องหาตอบได้เลย VR จะเท่ากับ E ในวงจรที่อยู่สภาวะ resonance นะครับ VR เท่ากับเท่าไหร่ VR จะเท่ากับเท่านี้เลย นี่ VR เท่ากับเท่านี้เลย E จะเท่ากับ VR ตอบได้เลยนะครับถ้าวงจรอยู่ในสภาวะ resonance E กับ VR คือตัวเดียวกัน VL กับ VC มีไหมมี VL กับ VC ก็มี VL ก็เท่ากับ IT คูณกับ XL IT คือ 10 มุม 20 คูณกับ XL 14.142 XL มุม 90 นะครับลืม คูณกันก็ได้ 141.42 มุม 110 องศา VC IT คูณ XC 10 มุม 20 คูณ 14.142 มุมลบ 90 ได้ 141.2 มุมลบ 70 นะครับ เป็นแบบนี้ VR เท่ากับ E ก็คือเท่ากับ 100 มุม 20 ถ้าวงจรอยู่ในสภาวะ resonance แล้ว ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้ อันนี้คือกรณีแรกนะครับ อันนี้คือกรณีแรก กรณีที่ รู้ค่า R รู้ค่า L รู้ค่า C แล้วต้องการหาความถี่ มันจะมีความถี่อยู่ความถี่เดียวที่ทำให้ XL เท่ากับ XC นะครับ ตามบ้านเราเราไม่สามารถปรับความถี่ได้เนาะเพราะว่าคลื่นไฟฟ้าเราถูกกำหนดมาที่ 50 เฮิรตซ์นะครับถูกกำหนดมาที่ความถี่ที่ 50 เฮิรตซ์ ถ้าเราไปปรับ ถ้าเราจะปรับนะครับเราต้องหา อุปกรณ์มาเป็นแหล่งจ่ายซึ่ง ปรับความถี่ได้ด้วยก็คือ อินเวอร์เตอร์นะครับสมมุติจะจ่ายมอเตอร์อย่างเงี้ยนะครับจะปรับถ้าเราจะปรับความเร็วของมอเตอร์นะสมมติจะปรับความเร็วมอเตอร์ก็ปรับที่ความถี่ตรงนี้ก็ได้ นะครับ กรณีแรกผ่านไป นะครับ resonance ความยุ่งยากน่าจะยากตรงกดเครื่องคิดเลข ถ้ากดเครื่องคิดเลขไม่ถูกก็คือ ก็ไม่ถูกเลยผิดเลยนะครับ กรณีต่อไป ตรงนี้ต่อไป แบบนี้ให้ความถี่มาด้วยนะครับว่าความถี่ สมมุติให้ความถี่มา 1,000 เฮิรตซ์ให้แรงดันมาเท่านี้ ให้หาค่า L ครับ ว่า L เนี่ยค่า เท่าไหร่ค่ากี่เฮนรี่กี่มิลลิเฮนรี่ นะครับ ให้หาค่า L ตัวนี้ก็ สูตร นะครับ L R เท่ากับ1ส่วน2 พาย F ทั้งหมดยกกำลังสองคูณกับ C 2 พายคูณ 1,000 ทั้งหมดยกกำลังสองคูณกับ100คูณ10กำลังลบ6ตรงนี้อย่าลืมนะครับต้องมีกำลังลบ6มาด้วยนะเพราะว่ามันคือ100ไมโครฟารัด นะครับก็กดเครื่องคิดเลขก็กดให้ถูกนะครับ2คูณ2คูณพาย คูณ 1,000 ครับ ก็ ยกกำลังสอง คูณ100คูณ10ยกกำลังลบ6ได้ ผมได้2จุดผมกดนี้เลยนะได้ 2.533 กำลังลบ 04 ถ้าอย่างนี้ต้องกด ปุ่ม ENG กดปุ่ม Shift ENG นะครับกดปุ่ม Shift ENG ให้ กำลังตัวนี้เป็นลบ 03 ก็คือได้ 0.253 กำลังลบ 03 ไอ้กำลังลบ 03 ตัวนี้ก็ แทนตัวนี้ไปได้เลย กำลังลบ 03 นะครับ ที่ต้องกดให้กำลังเป็นลบ 3 เพราะจะได้เป็นนี่ครับ โอ้ย จะได้เป็น มิลลิเฮนรี่ครับ จากตัวนี้นะกำลังลบ 04 นะครับผมกด Shift ENG เลื่อนจุดทศนิยม นะครับกด Shift ENG เลื่อนจุดทศนิยมให้กำลังเป็นลบ 03 มันจะได้เป็น มิลลิเฮนรี่นะครับเพราะนั้น ได้ LR มาแล้วนะครับ 0.253 มิลลิเฮนรี่ ถูกไหมพิสูจน์ครับ พิสูจน์ยังไง หา XL XL เท่ากับ2 pi FL แล้วก็หา XC เทียบนะครับ2 pi คูณ 1,000 คูณ 0.253 คูณ 10กำลังลบ3 กดเครื่องคิดเลขมาแล้วได้ 1.58566 นะครับ โอห์ม หา XC ครับ XC เท่ากับ1ส่วน2 pi FC 2คูณ pi คูณ 1,000 คูณ100 คูณ 10 กำลังลบ 6 เท่ากับ 1.592 นะครับ มันจะอยู่ในโซนใกล้เคียงกัน นะครับตัวนี้เห็นไหม ทำไมไม่ตรงเป๊ะ ที่ไม่ตรงเพราะอะไรทราบไหมครับเพราะไม่ตรงไอ้นี่ครับ ตัวเลขตรงเนี้ยเนี่ยตัวเลขตรงเนี้ยเราปัดจุดทศนิยมไปหลายจุดนะครับมันจะอยู่ในโซนใกล้เคียงกันมันจะผิดแค่หลักหลังทศนิยมหลักที่ จริงๆก็หลักที่2นะครับ ถ้าตัวนี้ถ้าปัดเนี่ยนี่ก็คือ 1.59 เหมือนกันนะครับ 1.589 นะครับ ก็โดยประมาณก็คือประมาณนี้ผิดกันทศนิยมหลักที่2หลักที่3นะครับ เสร็จแล้วเราจะหาค่าอื่นๆต่อไปนะครับจะหาค่า IT ก็เหมือนเดิมครับ IT ก็เท่ากับ E ส่วน R ได้เลยนะ IT เท่ากับ E ส่วน R ได้เลย E เท่าไหร่ล่ะ100มุม20 R 10มุม0ก็ค่าก็เท่าเมื่อกี้นะครับ resonance นะครับ IT ถ้าวงจรอยู่ในสภาวะ resonance แล้วนะจะ E ส่วน Z หรือ E ส่วน R ก็ได้เพราะ Z มันเท่ากับ R อยู่แล้วนะครับ ถ้าวงจรอยู่ในสภาวะ resonance นะครับ Z เท่ากับ R อยู่แล้ว E เท่าไหร่ E 100มุม20หารด้วย R หรือ Z ก็คือ10มุม0ได้เท่าไหร่ครับ10มุม20นะครับ VR ล่ะ VR ตอบเลยครับ VR เท่ากับ E ถ้าวงจรอยู่ในสภาวะ resonance นะครับ VR เท่ากับ E เลยนะครับ VR เท่ากับ E ทันที โอเคนะ อันนี้คือตัวอย่างอันที่2นะครับอันที่2ต่อไป อีกหนึ่งตัวอย่าง นะครับอีกหนึ่งตัวอย่าง เหมือนเดิมครับเอาตัวอย่างเลย10 โอห์ม L 20 มิลลิเฮนรี่ C ไม่บอกมาว่าเท่าไหร่ ให้ E เท่าเดิมครับ100มุม20ให้ความถี่มาเท่าเดิม 1,000 เฮิรตซ์ อยากทราบว่าวงจรนี้ ถ้าจะทำให้มันอยู่ในสภาวะ resonance จะต้องใช้ตัว capacitor ขนาด กี่ฟารัดหรือกี่ไมโครฟารัด ก็เขียนสูตรครับ CR เท่ากับ1ส่วน2 pi f ทั้งหมดยกกำลังสองหา C คูณด้วย L นะครับ หา C คูณด้วย L ก็แทนค่าเข้าไป L 20คูณ10กำลังลบ3นะครับก็กดเครื่องคิดเลขนะครับ ได้ C เท่ากับ 1.26652667 กำลังลบ06เขียนเลยครับเป็นไมโครฟารัด ได้ C เท่านี้ นะครับได้ C CR นะครับ CR C ที่ทำให้วงจรอยู่ภาวะ resonance CR เท่ากับเท่านี้ไมโครฟารัด ถูกไหม พิสูจน์ครับ พิสูจน์ยังไง ก็หาครับ ผมหา L ก่อนเนาะ ไอ้โทษทีหา XL ก่อนด้านนี้ผมจะหา XC นะครับ XL เท่ากับ2 pi FL 2 pi คูณ 1000 คูณ20คูณ10กำลังลบ3ส่วน XC เท่ากับ1ส่วน2 pi FC 1 2 pi คูณ 1,000 คูณ C ที่หาได้คือ 1.267 คูณ10กำลังลบ6 ได้ 125.664 โอห์มนะครับใน XL เท่านี้ XC ล่ะ 2 คูณ พายคูณ 1,000 คูณ 1.267 คูณ 10 กำลังลบ 6 เท่ากับ อันนี้ได้ เท่ากันนะครับได้ 125.616 61558 616 โอห์ม จะใกล้เคียงกันนะนี่คือ คำตอบเนาะนี่คือคำตอบ ครับนี่คือคำตอบ นะครับก็เป็นวิธีการหานะครับ เสร็จแล้วถามว่า IT เท่าไหร่ IT ก็เท่ากับ E ส่วน R ได้เลยครับ E กับ VR เท่ากัน VL กับ VC ก็เท่ากันขนาดเท่ากันแต่ไม่เท่ากับ R นะไม่เท่ากับ VR นะครับ VL กับ VC ขนาดจะเท่ากันแต่มุมตรงข้ามกัน180องศามันก็จะหักล้างกันไปนะครับ ทีนี้มาดู กรณีที่เป็นขนาดบ้าง ถ้า resonance ที่เป็นขนาดก็วิธีการเหมือนเดิมสูตรเดิมครับไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับ สูตรเดิมไม่ได้เปลี่ยนอะไร เสร็จแล้วคุณก็จะหาเป็น XL หรือ XC BL BC ก็ได้เหมือนกันนะครับวิธีการมัน เหมือนกันสูตรเดียวกัน สมมติ R เท่ากับ10โอห์ม L 20 มิลลิเฮนรี่ C เท่ากับ100ไมโครฟารัด ให้ E มา100มุม20ให้หา F ตรงนี้เท่าไหร่ ที่จะทำให้วงจรนี้อยู่ในสภาวะ resonance นะครับ ซึ่ง การพิสูจน์ก็เหมือนเดิมครับคุณก็พิสูจน์คุณจะหา XL กับ XC ก็ได้หรือคุณจะหา BL กับ BC ก็ได้ซึ่ง มันก็มีค่าเท่ากันถ้าเกิดคุณหา BL กับ BC มันเท่ากัน XL กับ XC มันก็เท่ากัน ถ้า XL กับ XC เท่ากัน BL กับ BC มันก็เท่ากัน เดิม ก็คือ เนี่ยครับ หา F FR เท่ากับ1ส่วน2 พาย square root L คูณกับ C ครับ2 พาย square root L เท่าไหร่ล่ะ20คูณ10กำลังลบ3คูณ100คูณ10กำลังลบ6นะครับ ก็หามาว่าได้ความถี่เท่าไหร่2คูณพาย คูณ ก็ได้ตัวเลขเดิมตัวเลขที่เหมือนเนี่ยนะครับ ตัวเลขที่เคยคำนวณไปเมื่อกี้ เสร็จแล้ว ถ้าโจทย์ที่เป็นข้อสอบที่เป็น choice เขาก็อาจจะถามว่าวงจรนี้ BL เท่าไหร่ BC เท่าไหร่คุณก็ไปหาเหมือนเดิมนะครับ จากอะไรครับ หา BL BL ก็1ส่วน2 พาย FL ก็หาตามนี้ นะครับก็หาตามนี้ แล้วก็หา BC BC เท่ากับ2 พาย FC ซึ่ง หาเอามาแล้วมันจะต้องเท่ากันนะครับก็คงไม่เขียนสูตรให้ดูเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับวงจร resonance ไม่มีอะไรมากนะครับไม่มีอะไรมากเพียงแต่ให้รู้ว่ามีวิธีการทำลักษณะอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวมันอาจจะต้องเอาไปใช้ในกรณีของ การแก้ power factor นะครับในเรื่องของกำลังไฟฟ้าเรื่องต่อไปเนี่ยเรื่องสำคัญและเรื่องกำลังไฟฟ้าเรื่องแก้ power factor อาจจะนานหน่อย แล้วก็สุดท้ายก็คือเรื่องของ3เฟส นะครับแล้วหลังจากนั้นก็คงจะต้องมีการ ใช้ scope แล้วก็ function generator เครื่องมือวัดเพื่อวัดลูกคลื่นให้พวกเราดูว่า โอเคนะถ้าต่อลักษณะอย่างนี้การใช้ scope วัดเนี่ย กับการใช้มิเตอร์วัดเนี่ย มันต่างกันยังไงนะครับ อ่ะโอเคเนาะสำหรับเรื่อง resonance ก็ประมาณเท่านี้นะครับ ไม่เข้าใจก็ กลับไปทบทวนนะครับทบทวนเนื้อหาดูเนาะ สงสัยตรงนี้ถามเข้ามาในกลุ่มไลน์ก็ได้ สำหรับวันนี้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ